ดูที่ตัวอะไรออกครับผม ฟันยางนะ โอ้โหโอ้โหฟัน
Tiger Cyber X.
สวัสดีทุกคนด้วยนะผม นี่นะครับอยู่กับไทเกอร์ครับ เสือไซเบอร์นะเสือไซเบอร์ X นะฮะ นี่นะครับ พี่ไทเกอร์ไซเบอร์ของเรานะผมเล่นไว้ดีนะ วันนี้ผมเลยมาลองลองเกมมวยดูนะผม มาทดลองครับผมมาทดลองช่วยพี่เฉยๆนะฮะตอนนี้นะ ลองดูนะ ว่าไอเกมเกมมวยนี่ ทำเขาเรียกว่าอะไรเกมมวยนี่เอฟภาพกราฟิกนี่ไว้ทำภาพแบบว่า ทำภาพโปรโมทดีนะผม แบบท่า compose ได้ท่าแบบว่าการวางตั้งการ์ดตั้งอะไรนะ เป็นผู้หญิงซะเลยครับ น็อกผมซะเลยสิอย่างนี้นะครับผม อุ้ยอุ้ย มาว่ามาว่า หมัดแรกนะครับหมัดแรกก็ยุ่ยซะแล้วนะผม ตอนนี้เรามาทุนเยอะครับผม ไม่กลัวนะไม่กลัว เฮ้ เข้าแล้ววะดูดู ดูอัตราการไหลอะไรนะผม ไอ้เมื่อกี้แม่งฟันยางหรือเกือกม้าไว้เหี้ย เปรี้ยงนะผมโอ้โหโอ้โหเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะผม เฮ้ยดีนี่เพื่อน เบ็ดแล้วของจริงเบ็ดแล้วของจริง เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีซื้อวะ อยากรู้ว่าซื้อเป็นไงอ่ะ ซื้อสี่ร้อยไม่ได้เหรอ ซื้อสี่ร้อยไม่ได้อ่ะ หืม สองร้อยสิบเหรอ โอเคครับ สามดาวนะครับหืม เนินใหญ่ๆเลยฮะเนินใหญ่ๆนะทำหน้ามุ่งมั่นซะด้วยนะครับ หน่อยไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย ก็ถ้า ก็ถือว่าเอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์ทั่วไปนะเกมธรรมดานะเอฟเฟกต์ข้างหลังก็เหมือนแบบ SmackDown นิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่า สำหรับเพื่อนๆที่ใครอยากเล่นมวยนะแบบพี่ๆเฮียๆป๋าๆแล้วไหนนะผม ลองกดเข้าดูในมวยของเราได้นะผม แต่ว่าในตอนนี้นะผมไก่ไก่ก็มีนะแต่ว่าไก่เป็นไรไม่รู้นะยังเข้าไม่ได้นะผมเดี๋ยว ผมเพิ่งเพิ่งจะลองลองกดดูนะว่าจะลองเล่นดูเล่นไม่ได้นะก็ถามเขาไปเหมือนกันนะโอ้โหบิ๊กวินมาเพื่อน ยอดนะผม ก็ใช้ได้มั้ง ขำๆไหลๆนะ อุ้ยเรียบร้อย โอ้นึกว่าค้างนะ อืม จับดิจับไปดิ จับไปสี่ร้อยไปสัก สามสิบหมุนนะ ไอ้อี นี่ อือ ว่าเอฟเฟกต์เกมนี้มันเยอะแบบเยอะกว่าเกมอื่นๆนะแม่งก็เลยโหลดนานกว่า ใช่ไหมที่หลายๆคนบอกมันเด้งใช่ไหมครับ อุ้ยเต็มหน้าแบบนี้ก็สวย อันนี้คืออะไรอะเลขสี่ ก็คือคือ combo ไปสี่นะอู้สวย มองแทบไม่ทันนะทุกอย่างมันเร็วไปหมดนะ โอ้ยเมาหมัด เมาหมัดเหลือเกินนะ ดูดีครับปล่อยไหลปล่อยไหลไปปล่อยไหลไป มีอะไรขึ้นมาบนหน้าจอด้านบนบ้าง combo combo หนึ่งแล้ว สองแล้วผม อุ้ย โอ้โห อุ้ย stacking symbol นะอะไรอะสิบแล้วเหรอ ต้องดีไหมอย่างนี้อย่างเงี้ยต้องดีไหม ต้องดีไหม ได้เกือกม้ามานะผมโอเค ไม่ใช่เกือกม้าคือฟันยางโอเคสวยครับผม โอ้โหก็ดีเลยว่ะไปมึงอ้าวเข้า เข้า auto เข้า auto การตีนะเข้าง่ายนะแต่หลายคนก็บอกเข้าง่ายแล้วก็ตึงนะผม บางทีบางทีก็เห็นด้วยนะ เข้าไปเข้าไปงั้นนะเข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะ เข้าเบิ้ลกันติดๆนะผมไม่ได้ให้อะไรเลยนะ แต่วันนี้มันไม่ใช่งั้นเพื่อน วันนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะ มาดูดิ เข้าแบบนี้นะ จะเหมือนที่ซื้อเองหรือเปล่านะ ระบบเข้าให้กับแบบซื้อเองนะ เรียบร้อยครับผมมีอะไรบ้าง อุ้ยนี่ตัวใหญ่นี่ โอ้โห เก็บแต่ว่าซื้อเองเหมือนจะดีกว่านะ ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะ สงสัยต้องซื้อสงสัยต้องซื้อ เนี่ยแม่งเข้าฟรีแม่งออกแม่งค้างแย่ แม่งน่าจะโหลดนาน max bet นะ max bet เล่น max bet หน่อยครับผม จะไปชิวๆนะชิวๆนะ อ่า เวทไอ้ข้างบน เชฟ scoreboard ขึ้นไปแล้วครับผม scoreboard ขึ้นมาแล้วนะครับผมอือหือหมดแค่นี้นะครับได้นวมมานะผมโอเค ได้นวมไส้กรอกมานะ อย่างดีนะ เออนมเขียว เฮ้ย ไรซึ่งไรซึ่ง combo แล้ว หรือหมดแล้ววะ หรือหมดแล้วจะย้ายเนาะ หมด หมดสิบทีนี้ไปดีกว่าเรา เฮ้ยเรื่อยๆว่ะ เรื่อยๆว่ะ เฮ้ย เฮ้ยขอขออีกแน่ขออีกแน่ อยากรู้อ่ะ อ่านี่เราเกือบหนีแล้วเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยได้อยู่มาแล้วมาแล้ว scoreboard มาแล้ว อือหือโบดิ combo แจ็ค โอ้แต่แจ็คก็ใช้ได้นะผมสวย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  ขอหน่อยเพื่อน นิดเดียวนิดเดียว โอ้ แจ็คสีนะ อ่า เฮ้ยตึงแล้วว่ะโอเคตึงแล้วนะ อ่าโอเคระฆังเริ่มมาโอเคระฆังเริ่มมา ใช้ได้โอ้โหระฆังเต็มหน้า ไปต่อหน่อยโอเคครับผม เจ็ดแล้ว โอเคมา อุ้ยไหลไหลไหลนี่ไหล โอ้ยนี่ไหล อือหือดูที่ตัวอะไรออกครับผม ฟันยางนะ โอ้โหโอ้โหฟันยางมาจบเลยหนีเลยได้แล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนเจอนะผมแค่นี้พอนะย้ายเกมย้ายเกม